สวัสดีค่ะต้นอ้อ Channel ค่ะวันนี้น้องต้นอ้อจะมาแกะ น้องบองกันนะคะคือกล่องน้องบองค่ะนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมีทั้งหมด4ชุดค่ะน้องต้นอ้อซื้อแบบชุดมานะคะนี่ค่ะแบบนี้นะคะ แล้วข้างหลังก็คือเซ็ตที่เราได้นะคะน้องต้นอ้อได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะข้างๆก็จะมีน้องบองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ว้าวน้องบองนี่ค่ะใส่หมวกแล้วก็มีผ้าพันคอค่ะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะและกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะและกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ นี่นะคะคือน้องบองพูดตามเมื่อกี้เลยนะคะเก็บทุกช็อต นี่นะคะคือน้องบองพูดตามเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดน้องบองกันเลยนะคะนี่ค่ะเริ่มจากหมวกนะคะเป็นหมวกสีน้ำตาลค่ะแล้วหน้าก็มีตาด้วยนะคะแล้วก็ยิ้มแฉ่งปากแดงเลยนะคะ ต่อไปส่วนคอค่ะมีผ้าพันคอสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีแขนค่ะเหมือนโยกเต้นนะคะตึ๊ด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  แล้วก็ส่วนตัวเป็นสีเขียวค่ะเป็นกระบองเพชรนะคะมีจุดๆด้วยค่ะ แล้วกระดาษอันนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดนะคะอันนี้ก็คือกระถางค่ะฐานเป็นสีน้ำตาลค่ะข้างล่างก็จะเป็นสวิตช์ค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะน้องต้นอ้อซื้อแบบใส่ถ่านนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วข้างในก็จะมีฐานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องพูดกันเลยค่ะ1 2 3น้องบอง น้องบอง ทำอะไรอยู่ อะไรอยู่ ที่น้องบองพูดนะคะคือเสียงเราทั้งหมดเลยค่ะ ที่น้องบองพูดนะคะคือเสียงเราทั้งหมดเลยค่ะ เสียงจริงนะคะ เราจะมาฟังเพลงน้องบองกันเลยนะคะ เมื่อกี้เต้นไม่หยุดเลยนะคะน้องบองเต้นทุกช็อตเลยค่ะเกือบตกเวทีเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีไม่ได้นะคะต้องไปหาซื้อแล้วค่ะไปต่อ1 2 3นี่ค่ะคือน้องบองของต้นอ้อนะคะ คือน้องต้นอ้อเห็นว่ามันตาใหญ่ด้วยนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม หมวกใส่หมวกเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องบองบอกให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต้นอ้อ Channel ด้วย พูดสิน้องบองบอกให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต้นอ้อ Channel ด้วย พูดสิ และกดกระดิ่ง กดกระดิ่ง ตกเวที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ